นมโมต,ตัสสะภควะโตอะรรหะตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควะโตอะรรหะตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควะโตอะรรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกเยกายยะายะเทวานังปิยะตังสุตตาวาอิติปิโสภควายะมะราชานโนท้าเวสุวรรณโน มรังสุข,ขังอารหังสุขโตณโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตาวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปีวิงสุนาราสภาตันหังการาทยโยพุทธาอัธวิสตินายาาสเพปฏิตทิตาไมัยหังมัตเถเกเตมุสิสลาสีเส ปติทิโตไมหั่งพุทธโทธธรรมโมวทวิโลจเนสังโฆปติทิโตไมหังอุเรสั้าคูนาการโหาทาเยเมายอานุรุตโทสารีปุตโตจะทักคีเนกนธัญโยปิติภาคัสหมิงโมคัล,ลาโนจะาวามาเกทักขิีเนสาวาเนไมหังอาสุงอนันทาราหูโลกัสโปจะมหา,านามโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสันโตปิติพาคัสหมิงสุริโยวะปะพังคารโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสพีโตมุนิปุงคาโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสมัยหังวัฒเนนิจังปฏิทศีคูณนากรโรปุนโนอังคุลีมาโลจอุปาลินันทศีวาีเทราปัญจะอิเมชาตานะลาเตติลกาามะเสสาสีตีิมหาเทราวิชิตาชินาสาวกา เอเตสิติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชาลันตาสีลาเตเชนังขมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาศีทักขีเนเมตาสุตตะกังทัชกังปัจฉโตอาสีวาเมอังคุลิมาลากังขันธโมราปริตันจะอาตนาติยาสุตตะกังอากาเซจัทานังอาสีเสสาปะการสันติตาชินานานาวารสังยุตตา สัตตปกาละลังกตาวะตาปิตาที่สัญชาตาพาหิรัชตุปัฏฐวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวะสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินาปัญชรามัชมิวิหารันตังมหิตเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุตโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตารโยสัทธมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชะเรติ